อาจารย์ report player นี่แปลว่าอะไรอะคะ
เอ เจ ชอบ
มาค่ะ
โชว์ควยไหม
ฮะ
เดี๋ยว
อาจารย์แบบธรรมดาไม่ได้เล่นแรงตอนนี้ อ๋อ มันอันนั้นค่ะขออาจารย์ได้เลย อาจารย์ ลูกศิษย์
ใจไม่ดี
เก่งขึ้น
ทีมจีน
no more second
อ่านยังไง ก็โนเฉาก๊วย
เล่นเล่น
อะไรวะ
เล่นไหม
น้องมีก้อนทำไมถึงโนเฉาก๊วยวะ เป็นไง พี่โหดนะ
เชิญพี่ใหม่ไม่เอา
อาจารย์ ลูกชิ้น ลูกศิษย์
โอ้โห ลูกชิ้น
เจนจี เจนจีเหรอ
มา
ลูกศิษย์เจนจีทำไมอ่ะเก่งเหรออ๋อเก่ง
มาหนูอยากไปโคตรครูมา
เก่งขึ้น
มา ขอไว้ ลิได้ไหมคะมา
No more scary pubg คือไม่กลัวแล้ว
มา ขอ
ขอบคุณสิบบิตด้วยนะฮะ
สามแชมป์คืออะไรครับ
เล่นไหมเอ้าทำไมอ่ะ พี่เล่นไม่ได้เหรอ อ่าเดี๋ยวนี้เล่นเกมไม่ได้ เป็นแค่ลูกศิษย์จะมาห้ามอาจารย์เล่นเกม
โอ้โห
มาเขียนว่าเล่นทำไม ได้ ลูกศิษย์เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเคารพอาจารย์ถอนงอกกันหมดแล้ว เด็กสมัยนี้ โตมาในคนละยุคไง ไม่เคารพผู้หลักผู้ใหญ่ ปวดอาเขตเลยแล้วกัน
เห็นว่าอาจารย์เหลี่ยมอ่ะอาจารย์
เจน
อาจารย์
เล่นไหมอ๋อ
อาจารย์ทำเป็นอาจารย์ทำเป็นอ่านไม่เป็นอ่ะ
ไม่ผมพิมพ์ว่า เอ เจ ชอบ
มาค่ะ
โชว์ควยไหม
ฮะ
เดี๋ยว โชว์ เดี๋ยวนะโชว์ เขาเลยตอบไปนะเดี๋ยวฮะ เอ้ยเฮียมึงพูดได้ดีนี่หว่า เฉาก๊วยอ่ะฮะ สอง เดี๋ยวกูพามึงขึ้นแรงเลยเดี๋ยวกูแบบ
อาจารย์เหลี่ยมอาจารย์ไม่อยากเล่น
ตั้งใจเลย
อาจารย์เหลี่ยม มากกว่าเพชรอีก
อาจารย์ หมายถึง มาก อะไร พี่อะไรวะ แปลกูทีนี้
นะครับ ผมรับไม่ได้แล้วครับ อาจารย์
อ๋ออาจารย์เหลี่ยมมากกว่าเป็ดอีกอ๋อ
เหลี่ยมมากกว่า เพชรเพชรจะกว่าไหนเพชร เพชร
อ๋อมากกว่าเพชรเหรอไม่ใช่มากกว่าเป็ดเหรอกูก็งงพี่ก็งงอยู่ว่าทำไมเป็ดถึงเหลี่ยมวะ สับสนและชีวิตกูตอนนี้
ฉันเหนื่อยว่ะ
โอ้ ไม่ไหววะ
ใช่เก็บเวลเล่นแรง
ไอ้ไอ้ลูกศิษย์คนนี้มาไหนกูต้อง
อ่ะ
อยู่แล้ว
โอเคได้ครับแชทผม หิวแต่ดูดยาดม
ค่อยดีขึ้น ไป รถกินน้ำตก
ถ้าในเรื่องจะค่าได้นะคะ
ช่วยได้เยอะ อยู่แล้วกู
มีโควต้าศิลปินจริงเหรอคะเท่
หิว แต่ดูด <laughs> ดูดอย่าดม
ไม่ใช่
เปิดเพลงฟังด้วยกู เปิดเพลงฟังเพื่อนดีจากโลก เฮ้ย ฟังผิดป่ะเมื่อกี้
เซนเซ เซนเซครับผมอยู่ในทุ่งทุ่งหญ้าครับเซนเซเราเราสแปมนะครับเซนเซ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจารย์ขี้แยงเมืองเนี้ย เอาชีวิตรอดซะนักเรียน เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โห
ว่าอยู่ว่าใคร
มีเพื่อนครับเซนเซผมมีเพื่อนครับเซนเซ เซนเซครับผมมีเพื่อนนะเซนเซ
หนึ่งเซนเซไล่ฆ่ามันอยู่
เซนเซครับผมมีเพื่อนนะเซนเซ
มีเพื่อนก็ดีแล้วนี่
เพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่รู้ที่จะทำอะไรหรือเปล่าครับเซนเซ
ทำไมอ่ะเขาเดินเดินไปหาเหรอ
ใช่ครับเขาล่อนเขาตกมาพร้อมหนูเลยครับ
แล้วตอนนี้คือเขาอยู่ข้างๆปะ
เขาเดินไปแล้วครับเซนเซอาจจะไปหาอะไรมาฆ่าผมครับเซนเซ
ไม่เขาไม่ฆ่าหรอกเขาคนดีเดินตามเขาไปเลย เดินตามเดินตามเขาไปแล้วเปิดไมค์
โอ้ หนูก็ตายวะครับเปิดไมค์
เดินตามเขาไปแล้วเปิดไมค์แล้วก็พูดเสียงอ้อน
แต่หนูเขาหายไปแล้ว
แล้วก็พูดเสียงอ้อนๆใส่เขาเขาปล่อยแน่เชื่อเซนเซสิ
เขาหายไปแล้วเซนเซ
ไปเปิดไมค์ทิ้งไปเลย แล้วก็เดินไปว่า
Help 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 help
โอ้โหพูดอย่างนี้น่าน่าน่าจะตายแหละ น่าจะไม่รอดตั้งแต่เสียงเฮฟแรก
ไหน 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 เอส แอล อาร์ ไหนข้างบนเหรอ
อ่ะเหรอ
ครับ
เมื่อกี้เน็ตหลุด
อ๋อครับอุ้ยเอ๊ะเซนเซครับผมมี เอส แอล อาร์ ให้ครับเซนเซ
เฮ้ยสุดยอด
เซนเซครับ
สมแล้วที่เป็นลูกศิษย์ของฉัน
มานี่ครับเซนเซครับ
นั่นแหละ ในที่สุดนักเรียนของฉันก็มีประโยชน์ให้ฉันจนได้ ไหนดูสิ
ครับเซนเซอยู่บนพื้นครับ นี่ครับ
ยอดเยี่ยม เอาล่ะนักเรียนขั้นแรกน่ะ
ครับเซนเซ
นักเรียนต้องฝึกเล่นจากนั่นแหละมินิก่อนเพราะมันยิงง่ายเข้าใจไหม มินิมันจะยิงง่ายมากปืนมันจะไม่ค่อยดีด
อืม
จะทำให้เจ้าเนี่ยคุมได้อย่างยอดเยี่ยม
อ๋อ
เอา เอาล่ะทีนี้ก็วิ่งตามอาจารย์มาเราจะขึ้นรถเพื่อไปแว้นกันหน่อยนะ
อ๋อ
อืม
อ๋อ
อื
เออ
ขึ้นรถ
เซนเซ ผมไม่ชอบคนที่ใช้คำรุนแรงอะครับเซนเซ
นี่ อาจารย์ไม่เคยใช้ความรุนแรง เมื่อกี้อาจารย์หายใจไม่ออก
อ๋อ
ที่นี่มันเป็นป่ารกทึบ เห็นไหมเนี่ยป่าเต็มหมด บรรยากาศไม่ค่อยไม่ค่อยดี ไม่นั่นคนเหรอ อ๋อตาฝาด
ครับ เซนเซครับถ้ายิงบนรถนี่กระสุนมันสั่นปะครับ
ไม่สั่นไม่สั่น อันนี้เคยฝึกลองขับรถจังเนี่ย
ยังครับเซนเซ ผมชอบไอเดียที่มีคนขับรถให้ครับ
ได้ได้ อะไรนะ
หนูหนูชอบหนูชอบไอเดียที่มีคนขับรถให้ครับ
บางในบางครั้งอ่ะก็ต้องพึ่งตัวเองบ้าง
อ๋อ
ในวันที่เซนเซอาจจะอยู่ได้ไม่นานหรืออยู่กับหนูตลอดไปไม่ได้ก็ต้องฝึกขับรถเข้าใจไหม
อุ้ย เซนเซจะตุยเหรอครับเซนเซ
เผื่อเซนเซตุยไงนั่นคันนั้นเลย
ค่ะไหนครับเนี่ยครับ
เนี่ยแหละคันนั้นแหละ
โอเคครับ
เยี่ยม
แมว
คันนี้ขับตามเซนเซมาเต็มๆเลยเฮ้ยขับทางไหนทางนี้
เซนเซครับผมไม่ค่อยเห็นนะ
เนี่ยเหินเนินนี่เหินเนินนี่ดิเนี่ยเหินเหินเลยเนี่ย
โอเคครับเซนเซ
เนี่ยเนี่ยเนินเนี่ยเนินซ้ายของเซนเซเนี่ยเหินเลยเหินข้ามมาเหินข้ามมา
ไหนครับ โอ้โหตีลังกาครับเมื่อกี้ผมอ่ะ
เฮ้ยนี่เดี๋ยวเซนเซพาไปเล่นอะไรสนุกสนุก
โอเคครับ
มอไซค์ของเกมนี้สิ่งที่สนุกคือการเหินจำไว้ นี่นี่เซนเซก็มีมอไซค์เหมือนกันอันเดียวกันนี่เดี๋ยวเซนเซพาขับเหิน ขับตามเซนเซแบบเป๊ะๆนะ
อ๋อ ได้ครับได้ครับ จริงเหรอเทพว่าแชทเทพว่าแชท
เอ้ยอย่างเท่อะบอกเลยโคตรเท่อะครับน้องๆนี่ตามเซนเซมา
ครับ
ดับเบิล ค้าง ดับเบิล ค้างอย่าปล่อย ดับเบิล
โอเคครับ
เวลาขับมอไซค์เราต้องเล่นให้เร็วที่สุดอย่าเบรก
โอเคครับโอเคครับไม่เบรกครับเซนเซ
ตามมา เห็นเนินข้างหน้าไหม
เห็นครับเซนเซ
นี่ตามเซนเซมาเป๊ะๆเลย
โอเคครับเซนเซ
ไปเลย
โอ้ยเต็มเต็มเต็มเลยครับเซนเซ เต็มเต็มเลยครับเซนเซเมื่อกี้เต็มเต็มครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรขั้นแรกอ่ะ
เมื่อกี้ผมหน้าหน้าผมมันจมพื้นแล้วครับเซนเซ
มันก็มันก็ต้องมีการเจ็บตัวกันบ้าง ลูกศิษย์ ไปไปขึ้นใหม่ฝึกไปเรื่อยเดี๋ยวก็เก่งขึ้น
ไปเดี๋ยวฝึกไปเรื่อยๆอาจจะตายแล้วนะครับเซนเซ
ไม่ตายถ้าตายก็ชุบได้ไง น้องก็ชุบได้ ได้
ให้หนูทำใหม่เหรอครับเซนเซ
ทำจนกว่าจะไม่ล้ม ทำจนกว่าเราจะไม่คว่ำและเสียเลือดจำไว้
Control space ไว้เงยมากครับเซนเซ
คราวนี้เมื่อกี้ไม่ไม่ไม่คือถ้าเกิดเราจะให้มันเงยอ่ะกด control รอบนี้กด control ค้างเลย
อ๋อ โอเคครับ
พร้อมยัง ไป มาแบบเซนเซเป๊ะๆกด control แล้วมันจะมันจะ flip มันจะ flip หน้าเข้าใจไหม
โอ้ย โอ้ย เฮ้ยเซนเซเซนเซช่วยผมด้วยครับ เซนเซทุกคนเขาโทษแล้วมันแล้วแล้วหนูตกแล้วนะ เซนเซ เซนเซทำไมมาตกรถอะเซนเซ เซนเซเนี่ยหลุดเหรอ โอ้ยเซนเซครับเซนเซครับโอ้ยเซนเซโอ้ยเซนเซช่วยผมด้วยโอ้ยเซนเซไปไหน เฮ้ยจะรอดแล้ว เซนเซ
Microphone muted. Microphone activated.
โอ้ยเซนเซ เขาไม่ช่วยหนูอ่ะ โอ้โหเกือบตายอ่ะเซนเซ เจอ
User joined your channel.
เน็ตหลุดเลยเมื่อกี้
อ๋อเน็ตรู้ทำไมในเกมขยับได้อะครับเซนเซแปลกๆนะครับ
ฮะ อ่าเมื่อกี้ผมเน็ตหลุด
แปลกๆนะคะ
มันไม่ไม่ในเกมมันขยับได้ดิมันขึ้นไอ้นี่มันขึ้น Lost Connect ทำยาดิขับรถมาแล้ว
Microphone muted. Microphone
บท
ใครยิงครับ
activated.
บทเรียนข้อที่สองลูกศิษย์ของฉันโอ้ยไอ้เฮียนี่ใครเนี่ย
เซนเซ เซนเซ เซนเซแป๊บครับเซนเซผมกำลังขับรถไปนะครับ
เดือดตุย
ทำไมเซนเซไม่รับหนูไปอะครับเซนเซ
อ่าเซนเซมาดูข้างหน้าให้ไงเห็นไหมมันอันตรายเนี่ยมันซัดหัวเซนเซหัวเกือบบินเนี่ย เจอละ
โอ้ยเซนเซมีคนยิงผมเซนเซเซนเซเซนเซมีคนยิงหนูเซนเซอ้าว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วแต่ยิงรอไว้รอไว้รอไว้จนกว่ามันจะยิงหมด
โอเคครับโอเคโอเคครับเซนเซรออยู่ครับ
รอไว้ รอไว้รอไว้
น้ำมันจะหมดแล้วครับเซนเซผมไม่อยากจะโม้
หัวมันแตกหัวมันแตก
เออเซนเซครับแปลกๆแล้วครับรถคันนี้ผมไม่ชอบละ
เดี๋ยวเซนเซ เดี๋ยวเซนเซเอามาเด็ก ไอหมอนี่ยิงลูกศิษย์ของฉันอย่างนั้นเหรอ
เซนเซยิงยิงยางผมเหรอครับเซนเซ
ไม่ใช่ มันยิง
เซนเซไปไหนอะครับ
เซก็มาฆ่ามันไง
อ๋อ อึกอึกอึก
โอ้โหสไนป์อีกหนึ่งตัว แล้วนี่อะไรยิงเซนเซทำไมเซนเซอุตส่าห์ช่วยชีวิต
ฝึกยิงเขาเซนเซ
อยากฝึกยิงเหรอ
นิดนึงครับเซนเซ
ถ้างั้นเซนเซมีแบบการฝึกที่ โหดร้ายมาให้มันต้องฝึกกันแบบของจริงอะครับน้อง
โอ้ยเซนเซครับผมจะตายแล้วครับเซนเซใจเย็นครับ
รถใครอีกวะเนี่ย
โอ้เซนเซถ้าผมตายขึ้นมาครับอย่าเล่นได้ไหมครับจริงจัง gaming หน่อยครับเซนเซ
เอาล่ะบทเรียนข้อที่สอง จำไว้ว่าชีวิตของ Survival มันลำบาก
อ๋ออ๋อครับ
ในบางครั้งอ่ะเราก็ต้องแยกกันเล่น
มันเป็นเกมมันเป็นเรากดดูว่าไม่ใช่เหรอครับเซนเซ เรากดเรากดดูว่าไม่ใช่เหรอครับ
ก็ในบางครั้งอะมันก็ต้องใช้ skill play ในบางทีเผื่อเซนเซเน็ตหลุด
มันรู้สึกว่าหนูรู้สึกว่าหนูเข้าใจอะไรผิดนะคะเซนเซ
ไม่เปิดเซนเซเน็ตหลุดเน็ตหลุดแล้วต้องเล่นคนเดียวก็ฝึกไว้ แต่กันกลางวง
เอาเซนเซเซนเซเซนเซรับหนูไปด้วยได้ไหมคะเซนเซ
เป้าหมายของ ลูกศิษย์คราวนี้ก็คือ นักเรียนเจ้าต้องมาถึง mark หนึ่งของฉันให้ได้ ตามเซนเซมา ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามมาแล้วกันนะ หาทางเอาเอง
โอ้ ผมเสียผมเสียยา first aid ไปหลายอันแล้วนะคะ
ไม่เป็นไรรอด วิ่งมาตามกราฟเซนเซเลย
เซนเซมีคนยิงผมเซนเซมีคนยิงโอ้โห
ไอ้ ลูกศิษย์ตายมันอยู่ตรงไหนลูกศิษย์ของฉัน
อยู่ข้างหลังผมครับเซนเซ
บอกฉันมา ข้างหลังตรงไหนบอกฉันสิ
ข้างหลังอะครับเซนเซ
ข้างหลังแล้วข้างหลังตรงไหนอะ
เซนเซถ้าเซนเซรับผมอาจจะไม่ตายก็ได้ครับข้างหลัง
มันเป็น มันเป็นสิ่งที่บางทีเราไม่คาดคิดแล้วไม่คิดถึงมันก็ต้องเจอบ้าง
อ่ะมันคือแกะ
ก็เล่นเป็นอยู่
แล้วแล้วอาจารย์
เออ
แล้วแล้วอาจารย์จะให้หนูตอบยังไงอาจารย์
อาจารย์แค่ลองบูมหนูเฉยๆว่าหนูตั้งใจไหมแต่ก็ถือว่ายอดเยี่ยม เพราะหนูก็ตอบได้ว่ามันใช้ตะไหน
อาจารย์ report player นี่แปลว่าอะไรอะคะ
อะไรนะ
report player report player mid duckman นี่แปลว่าอะไรอะครับ
โอ้ย report มันเลย ไอ ดี partner report มาเลยมันคือการที่บอกว่าผู้เล่นคนนี้ยอดเยี่ยม report ไปทุกหัวข้อเลยหนู เอาอาจารย์ไม่ลงหรอก ถึงไอ้ตัวนี้จะเอาลงก็มีไอดีเสริมโว้ย
โอ้โหไอ้นี่เสือ
มีสองไอดี <laughs> เอาอาจารย์ไม่ลงหรอก